ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่3ตอน ฮ่องเต้องค์ใหม่ หยางหลิงพอรุดถึงหอตงนวลขันทีที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้เจ้าชีวิตล้วนเปลี่ยนเป็นสวมใส่ชุดขาวขันทีจางหยงพอพบหยางหลิงรีบเข้ามารับหน้าคราก่อนหงจื้อฮ่องเต้มีพระราชกระแสฟาดโบยพวกมันทุกคนต้องนอนคว่ำเป็นเวลาครึ่งเดือนจึงกล้าลงมาเดินเหินดังนั้นไม่ได้พบหน้าหยางหลิงเป็นเวลานานวันนี้หงจื้อฮ่องเต้พอเสวยพระโอสถที่หมอหลวงจัดถวายพลันหลั่งพระโลหิตออกมาจากพระนาสิกไม่ว่าจะใช้ความพยายามอย่างไรก็หยุดพระโลหิตไม่ได้ต้องใช้ทรัพย์พระองค์10 กว่าผืน ไม่นานก็เสด็จสวรรคตจู่โฮ่เจ้าฟุบกายบนพระศพร่ำไห้คร่ำครวญ ไม่ว่าผู้ใดเกลี้ยกล่อมอย่างไรล้วนไม่ฟังสร้างความร้อนรุ่มแก่หลิวจินกับจางหยงเหล่าขันทียิ่งสุดท้ายจางฮองเฮารับสั่งด้วยน้ำพระเนตรคลอเบ้าไทจือยังคงไม่ฟังทั้งไม่ยอมให้ผู้ใดแตะต้องพระศพขันทีแผนกกุลถังซือรออยู่เบื้องนอกเตรียมทำความสะอาดพระวรกายฮ่องเต้และผลัดเปลี่ยนฉลองพระองค์ใหม่แต่ไม่กล้าขัดใจไทจือจึงกลับกลายเป็นชะงักงันไปจางหยงพอเห็นหยางหลิงก็หอบชุดขาวชุดหนึ่งเข้ามาหยางหลิงทางหนึ่งผลัดเปลี่ยนชุดขาวทางหนึ่งได้ยินจางหยงกล่าวว่าไอ้เท้าหยางไทจือร่ำไห้เสียใจอยู่ครู่ใหญ่ ทั้งไม่ยินยอมให้ขันทีวังในเคลื่อนย้ายพระศพพวกเราไม่ทราบปลอบโยนไทจืออย่างไรท่านรีบไปชมดูเถอะหยางหลิงสวมชุดขาวแล้วเสร็จส่งกระบี่ให้กับราชองครักษ์ที่หน้าประตูสาวเท้าเข้าหอตรงนวลเห็นจูโฮเจ้าคุกเข่าอยู่หน้าพระแท่นบรรทมหลั่งน้ำตาอย่างเงียบงันจางฮองเฮาองค์หญิงยงฟุยงฉุนล้วนแต่งกายไว้ทุกใบหน้าทั้งสามเนืองนองด้วยน้ำตายืนอยู่ด้านหลังไทจือหยางหลิงพอเห็นฮองเฮากับองค์หญิง ขณะคุกเข่ากราบกรานจางฮองเฮาชิงโบกพระหัตถ์ห้ามไว้จากนั้นปลายพระเนตรต่อมันแล้วเหลียวพระพักไปที่ไทจือทอดถอนพระทัยคำหนึ่งฉุดดึงองค์หญิงทั้งสองล่าถอยออกจากพระตำหนักบรรทมแห่งนี้หยางหลิงเห็นฮองเฮากับองค์หญิงจากไปจึงเดินถึงข้างกายจูโฮ่เจ้าคุกเข่าลงที่ด้านข้างจูโฮ่เจ้ายังคงกุมพระหัตถ์ที่เย็นเฉียบของหงจื้อฮ่องเต้เอาแต่สะอื้นให้หาเหลือบมองคนข้างกายไม่หยางหลิงกล่าวปลอบโยนอยู่หลายคำจูโฮ่เจ้ายังไม่มีปฏิกิริยาใดหยางหลิงเห็นอีกฝ่ายสีหน้าเมื่อลอยคล้ายมองไม่เห็นผู้อื่นดังนั้นครุ่นคิดกล่าวปลอบโยนมิสู้กล่าวกระตุ้นไทจืออายุยังเยาว์ต้องไม่รับฟังวาจาให้กล้ำกลืนความโศกเศร้าไว้มิสู้ปลุกเร้าจิตใจของไทจือจึงกล่าวเทียนเซี่ย ยังจำฮ่องเต้ในนิทานที่เฉินบอกเล่าต่อท่านได้หรือไม่ เจ้าชีวิตเฉกเช่นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก สักวันหนึ่งดวงอาทิตย์จะลาลับพร้อมกับชีวิตจากลาไปแต่ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นพร้อมกับเจ้าชีวิตที่มาใหม่เจ้าชีวิตที่ลาโลกกลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าเฝ้าดูผู้สืบทอดที่พระองค์ทรงเลือกไว้ดูว่าจะสร้างความผิดหวังแก่พระองค์หรือไม่ เตี้ยนเซี่ยฝ่าบาทเป็นเจ้าชีวิตที่ปรีชาสามารถยิ่ง ซึ่งยากจะพบพานท่านเป็นราชโอรสเพียงหนึ่งเดียวของฝ่าบาทกำลังจะขึ้นเป็นเจ้าชีวิตต้าหมิง เป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ท่านจะสร้างความผิดหวังแก่ฝ่าบาทหรือจูโฮ่เจ้าพอฟังค่อยมีสีหน้าหวั่นไหวคล้อยตามสูดลมหายใจคำหนึ่งกล่าวราวกับให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าเราจะไม่สร้างความผิดหวังแก่ฟู่หวงเราจะเป็นเจ้าชีวิตที่ปรีชาสามารถดุจเดียวกับฟู่หวง หยางหลิงกล่าวว่าเฉินเชื่อว่าไทจือทุกพระองค์เมื่อขึ้นครองราชบัลลังก์มังกรแล้วล้วนครุ่นคิดเช่นนี้ล้วนตั้งใจว่าจะเป็นฮ่องเต้อันประเสริฐแต่ว่าบ้างก็กระทำได้บ้างกลับเป็นฮ่องเต้ธรรมดาถึงกับเป็นฮ่องเต้โฉดเขลาจูโฮ่เจ้าหันขวับมาถลึงมองมันกล่าวว่าท่านเคลือบแคลงสงสัยคำพูดของเราหรือท่านเข้าใจว่าเราทำไม่ได้หยางหลิงกล่าวเสียงราบเรียบว่าเฉินเชื่อว่าคำพูดของเตี้ยนเซี่ยเปล่งจากใจจริงไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่วแล่นแต่ว่ามีจิตปณิธานยังไม่พอหากแต่ต้องกระทำให้ปรากฏหลังจากที่ราษฎรทั้งแผ่นดินส่งเสด็จเจ้าชีวิตสู่สวรรคาลัย จะชะเง้อรอคอยฮ่องเต้องค์ใหม่ หากว่าเรารู้จักแต่ร้องห่มร้องไห้ในที่นี้จะเป็นฮ่องเต้ที่ปรีชาสามารถหรือ จูโฮ่เจ้ารับฟังจนใบหน้าบัดเดียวแดงก่ำบัดเดียวเขียวคล้ำไทจือผู้นี้อายุยังเยาว์ไหนเลยทนรับการกระตุ้นของหยางหลิงได้พลันกระโดดปราดขึ้นร้องว่าพวกเราเข้ามาทำความสะอาดผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับหวงฟู่ ขันทีวังในจัดห้องตั้งพระศพตกแต่งวังหลังขันทีแผนกกุ้นถังซือชำระพระวรกายสวมฉลองพระองค์ที่สะอาดให้กับหงจื้อฮ่องเต้ขันทีแผนกหมวกผ้าแผนกเข็มและด้ายแผนกฟอกย้อมก็เร่งจัดเตรียมเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์ให้กับขุนนางเชื้อพระวงศ์ไพร่พลค่ายเสินจีที่เฝ้าประตูวังสวมเสื้อขาวทับอยู่บนชุดเกราะแม้แต่ปืนไฟก็พันผ้าขาวผืนหนึ่งการตกแต่งภายในวังคล้ายหมอกราตรีคลุมผ้าแพร ทุกที่ทางแขวนโคมกระดาษสีขาวทั่วทั้งวังปกคลุมด้วยเมฆหมอกรันทดห้องตั้งพระศพเป็นตำหนักใหญ่ของตำหนักเฉียนชิงภายในขึงผ้าม่านสีขาวจุดธูปเทียนลอยอบอวลบรรยากาศเคร่งขรึมสำรวมตรงกลางปักตั้งป้ายพระวิญญาณของหงจื้อฮ่องเต้ขณะที่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงพระประชวรหนักกรมพิธีการก็กำหนดพิธีรีตองสำหรับการสืบราชบัลลังก์ของฮ่องเต้ใหม่ขั้นตอนเหล่านี้ยามบอกกล่าวรวบรัดแต่เวลาดำเนินการซับซ้อนยิ่งหยางหลิงไม่ล่วงรู้พิธีรีตองในพิธีพระศพแต่ว่ามันไม่วิตกว่าจะเสียมารยาทถึงแม้มันเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ทั้งเก่าและใหม่แท้จริงแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินจึงไม่มีคุณสมบัติเข้าร่วมพิธีพระศพในตำหนักเพียงจัดเหล่าองครักษ์รักษาการอยู่นอกตำหนักดูแลความสงบเรียบร้อยของวังต้องห้าม ขุนนางประจำกรมและหน่วยงานต่างๆเดินทางมายังพระตำหนักเฉียนชิงแม้แต่เชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ที่ปกติน้อยครั้งจะเข้าวังล้วนแต่เผยโฉมหยางหลิงยืนอยู่ที่เชิงบันไดเห็นผู้ดูแลหกกรมขุนนางทั้งเก้ากับต้าเสวียซื่อทั้งสามล้วนออกมาจากตำหนักทอดตามองไปยังที่ไกลตาชั่วครู่ให้หลังปรากฏขันทีสองแถวห้อมล้อมเสลี่ยงคันหนึ่งมาถึงมีคนร้องขานว่า หวงไทจือมาถึงขุนนางใหญ่ทั้ง10 กว่าท่านพากันเดินลงบันไดเลิกชายเสื้อขึ้นคุกเข่าหลิวเจี้ยนสะอึกสะอื้นพลางกล่าวว่า ขอเชิญหวงไทจือเข้าตำหนักไปประกอบพิธีจูโฮ่เจ้าไม่ล่วงรู้กฎเกณฑ์ต่างๆขันทีใหญ่แผนกซื่อหลี่เจี้ยนทั้งสองได้แก่หวังเวี่ยกับจางสู้ แยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาประคองไทจือไว้ ค่อยกระซิบบอกว่าควรก้าวเท้าอย่างไร เคารพอย่างไรและกล่าววาจาใด จูโฮ่เจ้ามีสีหน้าเมื่อลอยหามีลักษณะที่คึกขนองเช่นยามปกติหากเคลื่อนไหวราวกับหุ่นเชิดตนหนึ่งหยางหลิงรอจนทั้งหมดเข้าตำหนักไปค่อยลุกขึ้นยืนชั่วครู่ให้หลังบังเกิดเสียงร่ำไห้คร่ำครวญดังก้องหูหานหลินเดินถึงข้างกายหยางหลิงถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่า เฮ้ยใต้เท้าทั้งหลายร่ำไห้อะไรหน้าป้ายพระวิญญาณ ขุนนางที่ไม่สามารถเข้าตำหนักต่างชุมนุมอยู่หน้าประตูอู่เหมินร่ำไห้เสียใจขั้นตอนนี้ไม่อาจเกิดข้อผิดพลาดเจียงจวินท่านแม่ทัพยังคงเดินตรวจตราสักรอบ หานหลินมีวิชาฝีมือเป็นเลิศบวกกับการแสดงออกตอนซ้อมรบจึงได้เลื่อนเป็นนายทหารยศปาจงคนผู้นี้ยึดถือหลักเกณฑ์ เวลาอยู่ร่วมกันส่วนตัวแม้เรียกหาหยางหลิงเป็นหลิงเอ๋อแต่เวลาปฏิบัติหน้าที่ก็ยึดถือเป็นผู้บังคับบัญชาไม่ล่วงละเมิดเด็ดขาดหยางหลิงเกลี้ยกล่อมอยู่หลายเที่ยวหานหลินล้วนยืนกรานความคิดตนเองจึงได้แต่คล้อยตามเยี่ยฟู่ วันนี้เป็นวันประกอบพิธีพระศพย่อยเหล่าขุนนางร่ำไห้เสียใจและอยู่เฝ้าห้องตั้งพระศพ หยางหลิงกลัวเกิดข้อผิดพลาดจึงเรียกระดมพ่อลูกตระกูลหานกับหยางอี้ชิงหลิวเปียวนำทหารคนสนิท100 นายล้อมพระตำหนักเฉียนชิงไว้อย่างแน่นหนา พอฟังจึงผงกศีรษะรับกล่าวเบาๆว่าที่นี้รบกวนเยี่ยฟู่แล้วหลิงเอ๋อจะไปเดินตรวจตราภายใน พระตำหนักเฉียนชิงขุนนางขานพิธีตึกหงหลูทำหน้าที่ขานพิธีต้าเสวียซื่อหลิวเจี้ยนหลี่ตงหยางกับเซี่ยเฉียนประคองจูโฮ่เจ้าขึ้นบัลลังก์มังกรคลุมแพรเหลืองเหล่าขุนนางเดินออกมาคุกเข่าถวายบังคมร้องขานว่า ขอพระองค์มีพระชนมายุหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ในเสียงร้องส่งฮ่องเต้เก่ารับฮ่องเต้องค์ใหม่หยางหลิงเดินออกจากพระตำหนักเฉียนชิงโดยมีทหารคนสนิท2 นายถือโคมนำหน้าทำการตรวจตราเมืองพระราชวังหารู้ไม่ว่าในตำหนักใหญ่มีการโอนถ่ายราชโองการของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับจากนั้นฮ่องเต้องค์ใหม่มีราชโองการแต่วันนี้กลับเกิดเหตุแทรกซ้อนหยางหลิงเดินไม่ถึงประตูอู่เหมินภายในพระตำหนักเฉียนชิงก็เกิดเสียงอึกทึกวุ่นวายขึ้นมา เมื่อหงจื้อฮ่องเต้ทรงพบว่าพระอาการประชวรยากทุเลาก็ตระเตรียมเรื่องหลังไว้ดังนั้นขันทีใหญ่แผนกซือหลี่เจี้ยนหวังเวี่ย อัญเชิญราชโองการสั่งเสียของหงจื้อฮ่องเต้มาต้าเสวียซื่ออันดับแรกหลิวเจี้ยนอ่านราชโองการสั่งเสียประกาศว่าฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ จากนั้นฮ่องเต้องค์ใหม่นิรโทษกรรมทั้งแผ่นดินและปูนบำเหน็จขุนนางคุณูปการทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ล้วนเตรียมการไว้นับแต่โบราณกาลมาไทจือเสด็จขึ้นครองราชย์ล้วนเดินตามเส้นทางนี้ดังนั้นหลิวเจี้ยนอ่านราชโองการสั่งเสียของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับกำหนดให้ปีหน้าเป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลเจิ้งเต๋อ ให้ขุนนางทั้งบุญและบูคุกเข่า3 ครั้งกราบกราน9 คราคำนับฮ่องเต้องค์ใหม่ต่อจากนั้นหลิวเจี้ยนอ่านราชโองการอีกฉบับหนึ่งเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ประกาศนิรโทษกรรมทั้งแผ่นดินนอกจากนักโทษประหารแล้วให้ปล่อยนักโทษที่ถูกคุมขังออกมาทั้งยกเว้นการเก็บภาษีของชาวไร่ชาวนาตลอดจนชาวประมงที่ไม่ได้ชำระภาษีเกินกว่า3 ปี หลังจากนั้นเป็นราชโองการของฮ่องเต้องค์ใหม่เพิ่มยศตำแหน่งแก่วังหลังและปูนบำเหน็จขุนนางที่สนับสนุนฮ่องเต้องค์ใหม่มีใจความว่าให้แต่งตั้งหลิวเจี้ยนเซี่ยเชียนหลี่ตงหยางทั้งสามดำรงตำแหน่งไท่ซือไท่ฟู่และซั่งกัวจู้ไทเฮานางจี้ซื่อ ขึ้นเป็นไท่หวงไทเฮาฮองเฮาจางซื่อขึ้นเป็นไทเฮาไท่เฟยหวงซื่อขึ้นเป็นไท่หวงเซิ่งเฟยจินเฟย กับไต้เฟยขึ้นเป็นไท่เฟยมาเฟย ฉังเฟยทั้งหลายขึ้นเป็นไท่หวงเฟยทุกครั้งที่ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เหล่าขุนนางเก่าล้วนได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ทั้งหมดถือเป็นเรื่องปกติ จะอย่างไรตำแหน่งเหล่านี้แม้มีหน้ามีตาแต่เป็นตำแหน่งลอยไม่มีอำนาจแท้จริงไม่ส่งผลกระทบต่อราชสำนักดังนั้นขุนนางทั้งบุญและบูเพียงน้อมรับฟังหามีผู้ใดคัดค้านไม่ แต่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ได้รับการกระตุ้นจากหยางหลิงตั้งพระทัยว่าต้องมีการแสดงออกพอทรงสดับว่าพระราชทานที่นาแก่พระยาโซ่หนิงโหกับเจี้ยนชางโหเป็นพันชิ่งซึ่งหนึ่งชิ่งมี100ไร่จีน และเพิ่มเบี้ยหวัดเงินเดือน2 เท่าพลันผุดลุกขึ้นจากบัลลังก์มังกรรับสั่งว่าหลิวต้าเสวียซื่อช้าก่อนโซ่หนิงโหกับเจี้ยนชางโหทั้งสองมีบรรดาศักดิ์และเบี้ยหวัดเงินเดือนสูงพอแล้วไม่ต้องปูนบำเหน็จอีกพระยาโซ่หนิงโหจางเฮ่อหลิงกับพระยาเจี้ยนชางโหจางเอียนหลิงที่คุกเข่าอยู่เบื้องล่างพอฟังสีหน้าก็แปรเปลี่ยนกลับกลายตลอดเวลาทั้งหวาดหวั่นอับอายและโกรธแค้นการตัดทอนการปูนบำเหน็จต่อหน้าเหล่าขุนนางเช่นนี้เท่ากับฉีกหน้าผู้คนฮ่องเต้หนุ่มองค์นี้ไม่ไว้ไมตรีจริงๆหลิวเจี้ยนที่อ่านราชโองการก็แตกตื่นตะลึงหลั่นคนผู้นี้รอบรู้เรื่องราวทั้งอดีตจวบปัจจุบันยังไม่เคยได้ยินว่าฮ่องเต้องค์ใหม่พอขึ้นครองราชย์ก็ยกเลิกราชโองการปูนบำเหน็จ ตนเองไหนเลยประกาศยกเลิกได้นี่ยังเป็นการลบหลู่หงจื้อฮ่องเต้ผู้ล่วงลับแต่หากไม่ขานรับฮ่องเต้องค์ใหม่จะรักษาเกียรติได้อย่างไร หลี่ตงหยางเห็นเช่นนั้นจึงใช้หัวเข่าเคลื่อนกายออกมากล่าวว่าโซ่หนิงโหกับเจี้ยนชางโหแหย่ทั้งสองมีศักดิ์เป็นกัวจิวถือเป็นพระประยูรญาติฝ่าบาทฝ่าบาททรงเมตตาต่อขุนนาง ชืดชาต่อคนใกล้ชิดถือเป็นแบบอย่างของแผ่นดินเฉินทั้งหลายไหนเลยไม่ขานรับได้วันนี้เป็นวันสำคัญเมื่อมีราชโองการก็ไม่สมควรยกเลิกในความเห็นของเฉินหลังจากนี้ให้โหแย่ทั้งสองกราบทูลปฏิเสธไม่รับปูนบำเหน็จเถอะจางเฮ่อหลิงกับจางเอียนหลิงสองพี่น้องนึกแค้นจับใจหลี่ตงหยางรู้จักสอพลอนักภายใต้สถานการณ์บังคับทั้งสองได้แต่ขานรับคำหนึ่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ให้ความเคารพรักต่อหงจื้อฮ่องเต้เห็นจิ๋วจิ๋วพี่ชายพระมารดาทั้งสองบังอาจสวมมงกุฎฮ่องเต้จึงบังเกิดความเครียดแค้นทั้งสอง กับประกาศยกเลิกปูนบำเหน็จพวกมันพอทรงสดับวิธีการของหลี่ตงหยางจึงทรงดำริเห็นชอบประทับนั่งลงบัลลังก์มังกรดังเดิมหลิวเจี้ยนเห็นเช่นนั้นค่อยคลายใจลงอ่านราชโองการสืบต่อเหล่าขุนนางต่างจับตาดูไม่ทราบว่าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เตรียมลงมีดต่อผู้ใดอีกดีที่ฮ่องเต้หนุ่มทรงสดับหลิวเจี้ยนขานชื่อขุนนางคนแล้วคนเล่าหาได้คัดค้านอันใดหลิวเจี้ยนอ่านราชโองการจบก็ลอบปาดเช็ดเหงื่อบนหน้าผากเพิ่งระบายลมหายใจโล่งอกเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ก็รับสั่งว่าหลิวต้าเสวี่ยซื่อใช่ตกหล่นผู้ใดหรือไม่ หลิวเจี้ยนใจเต้นระทึกขึ้นมารีบคลี่กลางราชโองการอ่านดูเที่ยวหนึ่งจากนั้นหันไปสอบถามขันทีใหญ่หวังเวี่ยกับจางโซ่ค่อยกราบทูลว่า ทูลฝ่าบาทเฉินไม่ได้ตกหล่นผู้ใด เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงฉงนพระทัยจำได้ว่าพระบิดารับสั่งว่าหยางหลิงถือเป็นขุนนางคนสนิทของพระองค์จึงรับสั่งให้พระองค์แต่งตั้งตำแหน่งแก่มันเหตุใดราชโองการที่ประกาศในนามฮ่องเต้องค์ใหม่กลับไม่มีชื่อของหยางหลิงจึงรับสั่งว่า ไม่ถูกต้อง ตกหล่นไปคนหนึ่งนั่นคือซื่อตูวังตะวันออกปัจจุบันเป็นแม่ทัพชานเจี้ยงค่ายเสินจีหยางหลิงคนผู้นี้อายุเยาว์มากความสามารถสมควรเป็นเสาหลักของบ้านเมืองเมื่อในราชโองการตกหล่นไป ก็มีราชโองการเพิ่มเติมให้มันเป็นขุนนางซื่อหลางกลมพลเรือนเถอะหลิวเจี้ยนพอฟังแทบพลัดตกลงจากบันไดบัณฑิตจิ้นซื่ออายุไม่ถึง20 ปีตำแหน่งล่าสุดเป็นแม่ทัพชานเจี้ยงผู้หนึ่งไหนเลยเป็นขุนนางซื่อหลางกลมพลเรือนซึ่งจัดอยู่ในอันดับแรกใน6กรมได้ดังนั้นร้องบอกว่าฝ่าบาททำไม่ได้เสี่ยเชียนกับหลี่ตงหยางขุนนางซั่งซู ทั้งหกกลมพากันคุกเข่าลงขุนนางสร้างสู่กรมพลเรือนมาเหวินเซิงกล่าวว่าฝ่าบาทนับแต่โบราณกาลมาการเลื่อนตำแหน่งของขุนนางประกอบไปด้วยการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจัดสรรให้มีความชอบทางทหาร ผ่านการแนะนำทรงพระกรุณาและผ่านการสอบแข่งขันไม่ว่าเป็นข้อใดหยางชานเจี้ยงมีวัยวุฒิคุณวุฒิมีขีดความสามารถและคุณสมบัติไม่เพียงพอไหนเลยเลื่อนเป็นขุนนางซื่อหลางกรมพลเรือนได้ขอฝ่าบาททรงใคร่ครวญให้ดี เมื่อหลายวันก่อนเหล่าขุนนางหวังอ้าวกับหยางฟางและพวกเกิดการต่อสู้กับหลิวจิน ดังนั้นไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อหยางหลิงพอฟังว่ามันยังอายุเยาว์ ก็เข้ากรมพลเรือนรับตำแหน่งซื่อหลางซึ่งรองจากตำแหน่งขุนนางสร้างสู่จึงตั้งป้อมคัดค้านอย่างแข็งขันเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เพิ่งนั่งบัลลังก์พบว่าขุนนางกว่าครึ่งต่างคุกเข่าคัดค้านอดประวันมิได้จำต้องตรัสขึ้นว่าอย่างนั้นเราข้าขอทบทวนคำสั่งแต่งตั้งเปลี่ยนเป็นอวยยศหยางหลิงเป็นเว่ยอู่ป๋อพระฤทธาเถอะหลิวเจี้ยนเห็นฮ่องเต้องค์ใหม่ไม่แต่งตั้งตำแหน่งให้กับหยางหลิงเปลี่ยนเป็นอวยยศให้ไหนเลยยอมรับปากจึงนำเหล่าขุนนางคัดค้านขุนนางสร้างสู่กรมพิธีการหวังฉงซึ่งต่อมน้ำตาทำงานพิเศษถึงกับร้องห่มร้องไห้ตีอกชกหัวกล่าวหาเจ้าชีวิตปูนบำเหน็จพร่ำเพรื่อเหล่าขุนนางไม่อาจรับได้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงดำริว่าพระองค์ยอมถอยก้าวหนึ่งแล้วเหล่าขุนนางยังไม่เลิกราจึงกลิ้วขึ้นมาผ่านลงจากบัลลังก์มังกรตรัสว่าฮ่องเต้เป็นข้าหรือเป็นพวกท่าน นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นฮ่องเต้แล้ว รับสั่งพลางกระตุกสายคาดหยกหมายถอดฉลองพระองค์ลายมังกรออกสร้างความแตกตื่นแก่หวังเวี่ยกับจางโซ่สองขันทีใหญ่จนโถมเข้ามาสวมกอดพระองค์ไว้ หลี่ตงหยางเห็นเช่นนั้นต้องครุ่นคิด หยางหลิงอายุยังเยาว์ควรตรวจสอบพฤติการตลอดจนความสามารถหากว่าเป็นแม่ทัพบูนายหนึ่งหาเป็นภัยต่อราชสำนักไม่ ต่อให้มียศศักดิ์ ก็ไม่ขัดกับระบอบของต้าหมิง ถูกแล้วเฉินรับราชองค์การเฉินเห็นควรแต่งตั้งหยางชานเจี้ยงเป็นพระยาเว่ยอูทรงมีหนังสือแต่งตั้งไม่ทราบฝ่าบาทเห็นเป็นอย่างไรเจิ้งเต๋อฮ่องเต้พบว่ามีขุนนางใหญ่เห็นพ้องด้วยจึงรับสั่งว่า ตกลงให้ลีต้าเสวียซื่อร่างราชองค์การเถอะ เหล่าขุนนางพอฟังคำกราบทูลของหลี่ตงหยาง ก็เข้าใจความหมายของมันจึงไม่ส่งเสียงคัดค้านอีกมีแต่หวังฉงยังไม่ยอมหยุดร่ำไห้ ที่แท้การอวยยศของต้าหมิงประกอบไปด้วยการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมีความชอบทางทหารทรงพระกรุณาและเป็นพระประยุรญาติ หยางหลิงสมควรจัดอยู่ในประเภททรงพระกรุณาเมื่อครู่หลี่ตงหยางร้องบอกว่าควรจะแต่งตั้งหยางหลิงเป็นพระยาเว่ยอู่โดยมีหนังสือแต่งตั้งเท่ากับบอกต่อทั้งหมดว่าหยางหลิงไม่ได้สืบทอดตำแหน่งจากรุ่นสู่รุ่นเพียงได้รับพระกรุณามีหนังสือแต่งตั้งอย่างนั้นเพียงเพิ่มยศศักดิ์ ได้รับเบี้ยหวัดเงินเดือนเพิ่มขึ้นจึงไม่จำเป็นต้องแข็งข้อต่อฮ่องเต้องค์ใหม่เพราะเหตุนี้เสียงคัดค้านค่อยลดลงหลิวเจี้ยนแทบไม่อาจรับการเคี่ยวกลำต่อไปดีที่พิธีรีตองใกล้แล้วเสร็จจึงจัดให้ขุนนางทั้งบุญและบูอยู่เฝ้าห้องพระศพขันทีใหญ่หวังเวียก็ส่งคนไปยังตำหนักคุณหนิง ทูลเชิญไทเฮากับองค์หญิงทั้งสองมายังพระตำหนักเฉียนชิง ยามนี้หยางหลิงยังไม่ทราบว่าตนเองเดินเฉียดผ่านกรมพลเรือนรอบหนึ่ง ต่อจากนั้นกลับกลายเป็นพระยาเว่ยอู่มันตรวจตราประตูวังต่างๆเที่ยวหนึ่งแวะรับประทานอาหารรองท้องก็เป็นเวลายามสามแล้วหยางหลิงเดินตรวจตราเมืองพระราชวังเที่ยวหนึ่ง สองเท้าปวดเมื่อยแทบตายแต่ในเมืองพระราชวังไม่สามารถขี่ม้าอย่างยากเย็นค่อยกลับมาถึงพระตำหนักเฉียนชิงรู้สึกว่าสองเท้าคล้ายกับจะหักไปเห็นที่หอตรงน่วนเงียบสงบปราศจากเงาร่างผู้คนจึงไล่ทหารคนสนิทสองนายไป ตนเองเดินเข้าห้องไปถอดรองเท้าเสวียจือออกมานวดเท้าช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนขณะจะสวมรองเท้าเสวียจือใหม่ก็มีคนตบไหล่มันคลาหนึ่งยามดึกดื่นค่อนคืนเช่นนี้สร้างความแตกตื่นแก่มันจนสะดุ้งเฮือกใหญ่ หันควับกลับไป พอเห็นรูปโฉมของอีกฝ่ายยิ่งตื่นตระหนก กว่าเดิม